สวัสดีค่ะ อยู่มุมแม่บ้านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ดูของในตู้เย็น ก็เลยมีคำศัพท์มาฝากค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าไข่ปลานะคะ Det er kaviar. Det er kaviar ก็คือไข่ปลานะคะ หรือเขาเรียกสั้นๆว่า คาเวียร์ ก็คือไข่ปลาคาเวียร์นะคะ แต่จริงๆแล้วไข่ปลาคาเวียร์ที่แพงที่สุดแล้วก็ไข่สวยที่สุดเนี่ย คือไข่ปลามาจากสเตอร์เลตที่ส่วนมากไข่ปลาคาเวียร์นี่ก็มีแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศรุสลันหรือว่าประเทศรัสเซียนะคะ แต่ว่าในหลอดนี้ก็คือไข่ปลาจากปลาน่านน้ำของนอร์เวย์และหลายชนิดรวมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ